สามคำให้กับพี่พิเกอร์หัวใจทั้งสองคนเนี่ยค่ะดีต่อใจหิวช็อกแลตเขาไม่จบกับสามคำอ่ะเดี๋ยวไปซื้อรอตอนนี้เขาไม่จบว่ะน่ารักอ่ะโรงเรียนไหนครับเนี่ยเอ่อโรงเรียนฮันเตอร์ครับฮันเตอร์วิทยา h e l l o h u n t e r i n t e r n a t i o n a l School ลสคูลเฟมแบงมอ ค่สกกใใสะววสวัสดีค่ะอตอมค่ะสวัสดีค่ะเมอร์ซิเดสค่ะค่ะข,ขอสั่งคำให้กับเพกสติก,กรหัวใจหน่อยค่ะหัวใจใจหวานมากมาก <c oughs> แอหัวใจใจคืออะไรอะหัวใจใจเป็นการหัวใจแบบหัวใจมากๆหัวใจใจสวัสดีค่ะ Hello my name is l u k e l ่ะ I'm from Shutter International School y ย a h ย e a how h about you สวัสดีค่ะเด็กหญิงอันดานะคะมาจากโรงเรียนเตรอมดศึกษึกษาขอสามคำให้กับแฟนนิกเกอร์หัวใจทั้งสองคนเลยค่ะสามคำดีต่อใจหิวช็อกแลตเขาไม่จบกับสามคำอ่ะเดี๋ยวไปซื้อรอตอนนี้เขาไม่โจบว่ะ บยากยากเลยทำไม่ได yeah, yeah, the, ้อะไรเงี้ยแล้วแล้อ nah ันดาก็ย yeah, ื <ah> ่นมาให้ลูกแกแล้วก็ลูกแก้วเล่นยากทาไม่ได้อะไรเงี้ยไงสวิชยิ้มย้มเลยยิ้มย้มเลยลงลงเที่ลูกแกง่ายง่ายเฮ้ยองลงง่ายง่ายเข่ายง่ายเออไ้แล้วเริ่มเหรอ จะถ่ายลูกก่อนเหรอป่ะป่ะป่นี่เห็นอะไรไหนเห็นอะไร่อยะูรช่อนี่เห็นอะไรไหมชื่ออะไรื่ออะ สวัสดีครับชื่อจอบครับหรือว่าจอบคริสนะครับจะเรียกว่าป้าป่าก็ได้นะครับสามคำเพลงสติกเกอร์หัวใจโอเคคือคำมันเบสิกแหละแต่ว่าฟิลต้องถึงเวลาพูดคำนี้นะครับอ่ะหนึ่งสองสามน่ารักอ่ะเ้ตอนเช้าก็ปาก้องทิ้งแล้วนะปาก้องทิ้งบริษัทอะไรเขา้อรนะเจ้าหน้าีองรู้นานาอระานรู ไอ้ก้อนไหนไอ้ก้อนหลับ้อนขาวขาวต่อช่วยไว้แั่ไอ้ก้อนไอ้ไกล้ชธอรไ้ตั่แก่ไปเลยต้องแบองไม่เหอือนแล้ว จะไปก็เข้าหาเธอวันนี้เธอต้องเจอผู้คนมากมายคงไม่กล้าเข้าไปผู้ทักทายชวนคุยเยรื่อยเปื่มมอดมียนะม้ามดี้ สวัสดีค่ะชื่อน้องซีนโฮนะคะมาจากโรงเรียนเสริมสนิทเจ้าหญิงค่ะสวัสดีค่ะชื่อแพรวนะคะมาจากโรงเรียนคอนแกนวิทยาลั์ค่ะสวัสดีค่ะเดวี่นะคะมาจากศรีกอนสคูลค่ะ ขอสั่งคำาให้กับพี่สิกเกิลหัวใจนยคะอู้อาใครก่อนโอเคแปะตรงนี้อนนนเอออุ้ย<อ> <laughs> ปกข้างซ้ายอ่าที่หัวใจอ่าอ,อันนี้เป็นตอกันหรอแปะตรงนี้ปกข้างซ้ายที่หัวใจน,วนะคะก็ฝากเอม็มวีของเราแล้วก็พี่มอสด้วยนะคะบ๊ายบาย สวัสดีครับชื่อน้องพง์ครับมาจากโรงเรียน Star Hunter วิทยาคมครับสวัสดีครับผมน้องเจเจจาก Star Hunter วิทยาคมฟค่ะขอคำให้กับเพลงังใจหน่อยค่ะแปะตัวใจเฮ้ยทำไมออกของซันไปวะรีบก่อน เรียบร้อยอุ้ยแบงค์อะแบงค์นะแบงค์น้ำงนะขอหนึ่งก่อนอันนี้อันนี้ถือว่ายังไม่เอานะแบงคงนะสำหรับสามคํานะครับสําหรับเพลงนี้นะครับผมก็คือฟังเยอะๆโอเครอติดตามนะจ๊ะ Happy v a l e n t i n e ์ชัวร์จ้อวันนี้ไม่อันนี้ก็บอกว่าอันนี้เนี่ยมันสีมันสวยกว่าจะบ้าเหรอมาดูเนี่ยอุ้ยอุ้ยมึงไง ก็บอกว่าชอบันน uh oh ี้เน really ี่ยนี şey yes ่เ่ยดูสีข้าไกหน่ยดูอ่ะมาดูเทียเทียมเทียเวิร์กนี่เวิร์กออารมณ์ดีนี่อารมณ์ดีมาใก้หน่อยตะปงแบบไมเอออารมณ์ดีนะโอ้โหเกยเราหดหงยวเกโดนขีคอไปเลย

ไม่ได้เธอรู้ตัวตัวเธอจะมองไม่เหมือนเดิมแค่ติดก้นหัวใจให้เธอที่ปกสายให้แทนความข้างในว่าใจฉันชอบ

จะคิดเหมือนกันตลอดมีเวทจะมีเธอคำเบิ่งคำอยากให้เธอแต่ไม่กล้าที่จะเอ่ยคำนั้นไปมีแค่เพียงสติ๊กเกอร์รูปหัวใจให้เธอไปสติกเกอร์หัวใจให้เธอที่โอกอร์ไสให้เธอทุกท่ไมว่าใจชอบหรล่อบวนต้องตัววเธอจะมองไม่เหอนแต่แต่หมดแล้วเหรอเอ๊ะขอบุญอ๋อ 我都没有啊，你没有啊？哎呀！喂，喂、這個，帅吗？来戴、欸，来戴哈！欸 น้องเจมส์นะครับจากกรุงดิวคริสเตียนครับสวัสดีค่ะเจนนี่นะคะจากชุดนี้ก็ต้องเป็นโรงเรียนประธานเสน่เจ้าหญิงเน<อ>ี่ยตอนแรกเจมไ์ว่เป็นโรงเรียนเวทมนต์เวทมนต์แต่ว่าพอดีเห็นชุดนี้แล้วก็นึกได้ชื่อนี้ขึ้นมายาวกว่าเดิม <c oughs> โอเคโอเคขอสามคำให้กับเพลงสติ๊กเกอร์หัวใจนะคะน่ารักมากค่ะ<อ>ครับอ่าแปะหรือยัง เ,เพราะว่ามีซิกเกอร์แล้วก็อย่าลืมแปะด้วยนะครับเพราะถ้ามันไม่แปะมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ต้องแปะด้วยก็บนวัน,วนลเลนทน์นะครับก็ขอให้ทุกคนเจอความรักที่ดีแล้วก็มีความสุขเพราะว่าความรักเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เรามีคู่เท่านั้นความรักเกิดจากครอบครัวเพือพ่อนพ่อแม่พี่น้องด้วยเช่นกันนะครับก็ขอทุกคนมีความรักที่ดีนะครับขอให้เจอคนที่ดีไม่เล่นกับใจนะคะมีใกลเธอรู้ตัว ลัวเธอจะมองไม่เหมือนดิมเห็นว่าใครแต่ไฟก็เข้าหาเธอวันนี้เธอต้องเจอผู้คนมากมายคงไม่กล้าเข้าไปผู้ทักทายชวนคุยเรื่อยเปื่อยนักทำได้แค่เพียง วุายมากตอนนี้บ่ายสองมีติดวุ่นวายมากตอนนี้คืออีนงตรงอะไรหมดไม่รู้อะไรคืออะไรที่นั่นทำรอบอย่านี้ที่ร้องเพลงไอ้นั่นคุยกันกินข้าวเครื้อผ้ารีดผ้าวุ่นวายมากเป็นก่อนที่จะมาโลชั่นไม่ได้ใหญ่แต่คนเดียวมากของเดียมากวุ่นวายมากใช้ทุกฉากใช้ทุกซีนมีทุกที่คือได้ออกท่ามองเวลาหมดจำกัดเขาคือห้าโมงเย็นแบบคนเลยถ้าเกินห้าโมงเย็นไปอ่ะ เขาคิดทั้งโมงและวสามหมื่นบาทน่าจะได้จ่ายเพิ่มประมาณหกพันแจนนี่เจมสแล้วเราดูว่าเป็นยังไงเลยครับเอาของลูกแก้วขึ้นมาวางตัวเองแล้วทำไม่ได้แล้วก็เลยลองอันนี้คลื่นได้แล้วดีใจเลยร้องแม่ไม่ได้แมทในคลองเต้แมทในคลองเต้ไม่ได้ดูพี่ เรียนไหนครับเนี <ım 999> <international> ่ยเอ่อต้องเรียนฮันเตอร์ครับฮันเตอร์วิทยาปฐุมคงคาฮันเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนลสกูลต้องพูดไทยไม่ค่อยชัดฮันเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนลสกูลแต่ดูนักเรียนมีตาลอดฮันเตอร์หมดเลยแล้วนี่นักเรียนเมื่อเช้ากินโกพี่แฟรมขออ่ายหน่อยฮันเตอร์ฮันเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนลสกูล ฮัลโหลชื่ออะฮรนะ Hello Hunter International School ซ้ายขวาลงลงอ้อนออนโบกคางซ้ายว่าหัวใจม i นิฮาร์ t เออ เฟรมออกซ้ายคนเดียววายนะคะสวัสดีค่ะหนูชื่อวันเดอร์เฟรมค่ะมาจากโรงเรียนยูนิคอนศึกษาค่ะขอสามคำให้กับเพลงสติ๊กเกอร์หัวใจค่ะเฟรมแบงค์มอส ก็ฝากด้วยนะคะเพลงสติ๊กเกอร์หัวใจนะคะวันเลนไทยปีนี้มีเพลงฟังกันหรือยังถ้ายังไม่มีไปฟังกันได้เลยนะคะทุกแพลตฟอร์มเลยคะ่ะเย้กันให้ชอ่อดกไม้คงมีดีมั้งไม่ไกลเธอรู้ตัวกลัวเธอจะมองไม่เหมือน ฉันว่าใครแต่ไฟก็เข้าหาเธอวันนี้เธอต้องเจอผู้คนมากมายคงไม่กล้าเข้าไปผู้ทักทายชวนคุยเรื่อยเปื่อยนะกทำได้แค่เพียงตาเตรียมยกขึ้นมาตั้งเขื่อนน้ำไหลไปแม่แม่แม่มา แปสติกเกอร์หัวใจให้เธอที่ปกสายให้แทนความข้างไหนว่าใจฉันชอบเธอส่วนที่เสื้อของฉันหลือที่หวางไว้ไม่ใีใครอบข้างซ้ายฉันเว้นวิเธอสวัสดีครับผมพี่มอสน,นะครับอยู่ Star Hunter International School ครับ สวัสดีครับเด็กชายแบงค์นะครับอยู่ Star Hunter International ชั่นคูครับคู่อ๋ออินเตอร์เนชั่นแนขอสามคำให้กับเพลงสติ๊กเกอร์หัวใจนี้ค่ะโหคนเยอะสุดน่ารักจังก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมาร่วมเล่นเพลงสติ๊กเกอร์หัวใจนะครับผมอาจจะเป็นเพลงเล็กๆน้อยๆจากพวกเรานะครับแล้วก็แต่ว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำมากผมตั้งใจแบบ ซ้อมเต้นหนักมากนะครับเพราะว่าเต้นไม่ให้เก่งแต่ก็อยากจะทาออกมาให้ดีสุดนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมาร่วมเล้นเทนนี้ไลยกับผมนะครับก็ฝากทุกคนนะครับมาเล่นเทนในวันวาเลนไทน์นี้นะครับบอกเลยว่าวาเลนไทน์นี้จะไม่เหงาอีกต่อไปเพราะทุกคนจะต้องมาซ้อมเต้นสติ๊กเกอร์หัวใจนะครับก็ฝากเพลงนี้ไว้กับวันวาเลนไทน์ปีนี้ด้วยนะครับขอให้วาเลนไทน์ปีนี้มีสติ๊กเกอร์หัวใจอยู่ในหัวใจทุกคนนะอ่เออเนื่งต่อซแสติ๊กเกอร์หัวใจเอ๊ะที่ไหนอะ ก็ขอฝากเพลงสติ๊กเกอร์หัวใจเป็นซิงเกิลใหม่ของผมที่คนแรกที่มานเฟรมนะครับผมตั้งใจทำมากแล้วก็เป็นซิงเกิลแรกที่ไปฟีกคนอื่นนมาจากแบงกี้ด้วยแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีชัยเล่นการเต้นด้วยนะครับใครที่พลาดไปผ่านมาหรือได้ยินเพลงนี้นะครับก็ฝากทุกคนแบบกดฟังด้วยนะครับก็ฝากเพลงสติกเกอร์หัวใจด้วยนะครับบอกเลยว่าสนุกมากใครที่เข้ามาร่วมเอ็นจอยเต้นน่าจะสนุกไปพร้อมกับเราเพลงมาแล้วรุคนอยจะลืมมาเต้นนะ